อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ช่วงสนทนาวันนี้เจ้าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งในเดือนกันยายนนี้เจ้า จังหวัดเชียงใหม่ มีกิจกรรมการท่องเที่ยวถึง 9 กิจกรรมด้วยกั๋นเจ้า วันนี้เฮาได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่จะมาอู้จ๋ากั๋นในวันนี้เจ้า ท่านแรกเจ้า คุณอิทธิรัตน์ ศรีนารักษ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเจียงใหม่
สวัสดีครับ
และท่านที่สองเจ้า คุณสุภมิตร กิจจาพิพัฒน์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
วันนี้ยินดีขนาดตี้ได้มาอู้ถึงเรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยว ถือว่ากิจกรรมแน่นขนาดเลยเนาะ เก้ากิจกรรมในเดือนเดียวเลย
ครับ
นะเจ้า ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างตางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเจียงใหม่ และสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเจียงใหม่ ถือว่าการร่วมมือเตื้อนี้มีมิติไหนพ่องเจ้า
ก็จริงๆ แล้วการร่วมมือกันระหว่างสองหน่วยงาน จริงๆ มีมากกว่านี้นะครับ ภาคีของเราเนี่ยมีองค์กรภาคเอกชนที่เข้ามาร่วม แล้วก็มีทั้งทางวัด ทางสถานที่ทางศาสนาเนี่ยที่เข้ามาร่วมในกิจกรรม เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนที่มีความเป็นมงคลนะครับ เป็นเดือน 9 นะครับ แล้วก็มีเลข 9 เลข 8 เลขอะไรมงคลเยอะเลย เราก็เลยมีการกำหนดในเรื่องของ 12 เดือน 12 เทศกาลว่า
ครับ
เดือนกันยายนเนี่ยเรากำหนดว่าเป็นมูมัน เป็นเดือนแห่งสายศรัทธา สายบุญ สายมูทั้งหลายเนี่ยเราอยากเชิญชวนให้เข้ามาเที่ยว แล้วก็เข้ามาศรัทธาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ เจ้า ซึ่งมีสถานที่อันเป็นมงคลเยอะเลย เดี๋ยวทางท่านนายกสมาคมคงได้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกครับ
ครับ
เจ้า ก็ถือว่า โห อู้แล้วก็เหมือนอาจจะเลือกบ่ถูกเลยก็ได้ <laughs> ว่าจะไปตี้ไหนก่อนนี่นะเจ้า
ใช่ครับ
จริงๆ ต้องดูว่าอยากไปเสริมจุดไหนบ้างนะครับ เพราะเราอย่างเก้ากิจกรรมเนี่ยเราค่อนข้าง cover
ใช่
เจ้า ซึ่งขออู้ถึงเรื่องของการเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจในพื้นที่ก่อน ซึ่งตางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาได้ทำหน้าที่เชื่อมโยงจะใดพ่องเจ้า
ครับ ครับ จริงๆ เราก็มีความร่วมมือนะครับกับหลายๆ สมาคม ไม่ว่าจะมาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือ สมาคมร้านอาหารต่างๆ เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆ ภาคีเครือข่ายเลยที่มาร่วมกันทำ เราคิดว่าการที่นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนที่มีสายศรัทธานะครับ มาร่วมกิจกรรมในจังหวัดเนี่ย ก็จะมีการกระจายเข้าไปทั้งเรื่องที่พัก ทั้งเรื่องอาหาร
เจ้า
ทั้งเรื่องของฝากของที่ระลึกต่างๆ ก็จะมีการได้ต้องเตรียมตัวต้อนรับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีต่างๆ นะครับ ก็คิดว่าในทั้ง 9 กิจกรรมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในกิจกรรมช่วงตักบาตรโชติกาต่างๆ หรือ
เจ้า
งานพระเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่ของทางสมาคมเนี่ย
ทาง
เจ้า
ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ ผู้นิยมพระเครื่องเนาะ
เจ้า
ภาคเหนือเนี่ยก็ จะมารวมตัวกัน คิดว่าคนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวคนที่เดินทางมาเยอะ เพราะฉะนั้นทุกภาคีภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักร้านอาหาร ของฝาก ทุกท่านก็จะต้องเตรียมตัวละ แล้วก็บอกเครือข่ายในการที่จะต้องช่วยกัน เจ้า รองรับนักท่องเที่ยวครับ
อย่างตางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของตี้พัก แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นตี้จาใดพ่องเจ้า
จริงต้องเรียนอย่างนี้ว่าด้วยเราเครือข่ายอย่างที่ท่านผู้อำนวยการแจ้งสักครู่นะครับ
เจ้า
เครือข่ายเรามีเรียกว่าครบถ้วนทุกธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ ซึ่งมีสมาชิกประมาณ 500
เจ้า
นะครับ แล้วก็สมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือตอนบน สมาคมมัคคุเทศก์ สมาคมร้านอาหาร
เจ้า
นะครับ หรือรวมถึงสมาคมสปา เพราะฉะนั้นเองก็ครอบคลุมในธุรกิจด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นพันธมิตรที่เข้ามาร่วมกันผลักดันให้เกิดเทศกาลมูมันในเดือน 9 กันยายนครับ
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมกั๋นเต็มตี้แล้วเนาะ
ก็ค่อนข้างเต็มที่ครับ
เจ้า
โดยเราก็ได้รับนะครับ ความอนุเคราะห์ความเมตตาจากนะครับ สถานที่วัดที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่ในหลายๆ แห่งครับ
ทีนี้เฮามาอู้เถิงรายละเอียดกั๋นพ่อง เก้ากิจกรรมท่องเที่ยวในจังหวัดเจียงใหม่เดือน 9 มีอะหยังพ่องนะเจ้า เริ่มต้นจุดไหนเจ้า จุดแรก
จริงๆ ใน 9 กิจกรรมนะครับ เจ้า ก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการตักบาตรโชติกา
เจ้า
ซึ่งจะมีเกือบทุกวันเสาร์เลย
มีทุกวันเสาร์มา 3 ปี
ใช่ครับ มา 3 ปีแล้ว ทางสมาคมดำเนินการมา 3 ปีแล้ว
เจ้า
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ จริงๆ เรามีกิจกรรมเริ่มมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ ต้นเดือนแล้ว มีเรื่องของพิฆเนศด้วย มีอะไรด้วยนะครับ แต่ว่า 9 กิจกรรมของเราจะมีเริ่มที่ตักบาตรโชติกา เจ้า แล้วก็มีบูชาพระราหู
บูชาพระราหู ที่วัดป่าแดด ที่วัดป่าแดด
เจ้า
แล้วก็จะมีเรื่องของการพิธีพุทธาภิเษกนะครับ
ครับ
สะเดาะเคราะห์
เจ้า
แล้วก็สะเดาะเคราะห์ครับ ใช่ครับ วันที่ 9 เดือน 9
เจ้า
แล้วก็มีโครงการจิตตภาวนาด้วย เจ้า นะครับ ที่โรงแรมสิริปันนา
เจ้า
ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตักบาตรโชติกาอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงานไฮไลท์นะครับ
ไฮไลท์
ก็คือบูชาพระเครื่อง
ประกวดพระเครื่องพระบูชา
ประกวดพระเครื่องพระบูชาด้วย
จังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
ครับ แล้วก็จะมีตักบาตรโชติกาอีกสองครั้งนะครับ ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ
เจ้า
อีกสอง
วันที่ 20 ก็จะเป็นงานใหญ่
งานใหญ่
ตักบาตรที่รัชกาลที่ 8
ครับ ครับก็จะมีที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ
เจ้า
เจ้า แล้วก็ปิดท้ายที่ไฮไลท์ที่วัดพระธาตุดอยคำ
ครับ
เจ้า
นะครับ ก็จะมีการพิธีสืบชะตาหลวงนะครับ
เดี๋ยวเอามาลงลึกในแต่ละกิจกรรมกั๋นดีกว่า เจ้า ได้ครับ อย่างกิจกรรมแรกอย่างตักบาตรโชติกานี่เปิ้นบอกว่าเสริมสิริมงคล หื้อโชคดีตลอด ปี๋มะเส็ง ก็คือปี๋ 2568 นี้ เยียะหยังต้องเลือกเป๋นวัดเจดีย์หลวงวรวิหารตวยอะเจ้า
ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ด้วยสถานที่นะครับ ตอนแรกที่เราทำโครงการตักบาตรเมื่อย้อนไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เราก็มองในหลายๆสถานที่นะครับ
เจ้า
แต่คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับของวัดเจดีย์หลวงค่อนข้าง ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระเณรซึ่งเรามี พระเณรมารับบิณฑบาตเนี่ยนะครับ
เจ้า
เป็นประจำก็ประมาณ 40 กว่ารูปอยู่แล้วนะครับ 30-40 กว่ารูปนะครับ
เจ้า
รวมถึงสถานที่จอดรถ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา ดูแล้ววัดเจดีย์หลวง แล้วก็ประวัติอัน
เก่าแก่
เรียกว่าเก่าแก่นะครับมีเรื่องราวต่างๆนะครับ
เจ้า
มา 600 กว่าปีแล้ว
เจ้า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชื่อคำว่าโชติกา
เจ้า
นะครับ โชติกาก็คือชื่อเดิมของวัดเจดีย์หลวง
เจดีย์หลวงใช่
อ๋อ
ครับ โชติการามครับ
อันนี้หลายๆคนบ่ทราบเลย
ครับผม
ใช่ใช่
วัดโชติการาม
และชื่อก็ค่อนข้างเป็นมงคล
อือฮึ
ครับ
เจ้า
และไฮไลท์ของวันที่ 6 นะครับ 6 กันยาที่ตักบาตรนอกจากตักบาตรแล้วนะครับ
เจ้า
เราได้รับความเมตตานะครับจาก ท่าน เจ้าคุณนะครับ พระเทพวชิราธิบดีนะครับ
เจ้า
เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์นะครับ เจ้าคณะภาค
เจ้า
6 7 ธรรมยุตครับ มาเป็นประธานแล้วก็ อีกองค์หนึ่งนะครับก็คือหลวงปู่เจริญนะครับเจ้าอาวาสวัดถ้ำปากเปียง
เจ้า
ซึ่งอายุ นะครับ ก็ปีนี้ก็ 95 พรรษา
เจ้า
ซึ่งถือว่า อายุมากที่สุดในธรรมยุตแล้วครับนะครับท่านเมตตามารับบิณฑบาต
เจ้า
และ หลังจากบิณฑบาตเสร็จนะครับ เรายังมีการ ห่มผ้าพระมหาเจดีย์ นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ
เจ้า
ก็ได้รับความเมตตาจากทางวัดเจดีย์หลวงอนุญาตตรงนี้ครับ
เจ้าก็คือหมู่เรื่องกิจกรรมโฮมผ้านี่คือจะเกิดขึ้นในวันที่6 กันยายน
ห่มผ้า 6ครับ หลังต่อเนื่องจาก
เจ้า
ตักบาตรครับ ตักบาตรเสร็จแล้วก็มีห่มผ้าพระเจดีย์ครับ
เจ้าเริ่มต้นกี่โมงเจ้าตั้งแต่กี่โมง
7 โมงเช้าครับ
7 โมงเช้า
ครับผม
เชิญชวนแต่งชุดเมืองกัน
ก็เรียนเชิญครับ
ไป เจ้า
ทุกเมืองเพราะว่าถ้า เราจะตักบาตรรอบพระมหาเจดีย์ครับ
เจ้ายังปีที่ผ่านๆมานี่มีการจัดตักบาตรโชติกา
ทุกวันเสาร์ครับ
ทุกวันเสาร์เหมือนกัน
ทุกวันเสาร์เลยต่อเนื่องมา 3 ปีครับ
อ๋อก็คือที่วัดพระเจดีย์หลวง
เจดีย์หลวง
อ๋อวัดเจดีย์หลวง
ครับผม
เจ้าก็มีหลายๆเสาร์เหมือนกันใครพลาดวันที่6ก็ยังมีวันอื่นๆ 13กันยาอย่างนี้เนาะเจ้า 23 เจ้า
ใช่ครับมี ครับใน 13กันยาแล้วก็ 20 กันยาครับ ครับ 20 กันยาจะเป็น 8 โมงเช้าครับ
อ๋อแต่วันที่6นี่คือจะยิ่งใหญ่จะมีพระเกจิต่างๆมา
จริงๆเราที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้รับความเมตตาจากพระ เกจิพระเถระนะครับ
เจ้า
หมุน เรียกว่า มาเมตตารับบิณฑบาตนะครับ
เจ้า
ทั่วทั้งจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนครับ
เจ้า ถัดมาวันอาทิตย์ วัดป่าแดด อันนี้เป๋นวัดตี้แบบโด่งดังอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องของสายมูหรือไปเสริมสิริมงคลต่างๆ อันนี้มีกิจกรรมอะหยังเจ้า
จริงๆ ด้วยวันอาทิตย์จะเป็น เรียกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นจันทรุปราคา
อ๋อ
นะครับ
เจ้า
ก็คือทางวัดป่าแดดเองก็จะเป็นพิธี มีพิธีบูชาพระราหูนะครับ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตา
เจ้า
นะครับ โดยท่านพระอาจารย์พยุงศักดิ์ครับ
เจ้า ก็เป๋นเหมือนแบบความเชื่อเนาะ
ครับผม แต่ค่อนข้างใช่ เพราะว่าแต่เริ่มเวลา 3 ทุ่มนะครับ ที่วัดป่าแดดครับ
ครับ เรียนเชิญ ใครก็อยากจะมาสะเดาะเคราะห์มาอะไรก็
ใช่ครับ
เชิญมางานนี้เลยครับ เพราะว่า
ปีนี้เห็นที่เขาว่ากันต้องบูชาพระราหู
พระราหู ใช่ ใช่ ต้อง
ครับผม
ต้องมา เจ้า ใช่ครับ
น้องเห็นมีก๋านปรับปรุงกั๋นเยอะมากตวย อย่างวัดป่าแดด ช่วงก่อนตี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานัก ก็มีก๋านค่อนข้างจัดระเบียบเรื่องตี้จอดรถอย่างต่างๆ
ที่จอดรถตอนนี้มีด้านหน้าวัดนะครับ แล้วก็ด้านหลังวัดที่มีค่อนข้างใหญ่ครับ ครับ
เจ้า อันนี้ถ้าบูชาพระราหู จันทรุปราคานี่ต้องไปเมื่อแลง มันก็เมื่อคืนนี่คะ
3 ทุ่มครับเริ่ม
3 ทุ่มเป็นต้นไป
3 ทุ่มครับผม
อ๋อ เจ้า อันนี้ก็ใครตี้จะบูชาพระราหูปักหมุดเลยนะเจ้า
ครับผม
3 ทุ่มตี้วัดป่าแดด 7 กันยายนนะเจ้า
ครับ
ถัดมาแหมนึ่งกิจกรรมเจ้า โครงการจิตตภาวนามันก่อเจ้า
เดี๋ยวมันจะมี โทษนะครับ มันจะมี เจ้า วันที่ 9 กันยาก่อน
วันที่ 9 อ๋อ วันที่ 9 กันยาเป๋นตี้วัดเจดีย์หลวง
ครับผม ครับผม
เจ้า เป๋นพิธีอะหยังเจ้า
อันนี้เรียกว่านะครับ มีสองพิธีนะครับ เจ้า ก็คือพิธีแรกนะครับ จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกพระผงพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมนะครับ
เจ้า
ซึ่งพระผงเนี้ยเราจะแจกนะครับ ให้กับผู้มาร่วมงานนะครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับ ซึ่งมวลสารเนี่ยเราได้เรียกว่าทรายทองนะครับ ที่เป็นของคุณแม่บุญเรือนนะครับ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูบากฤษดาท่านมอบให้นะครับ เจ้า เป็นมวลสารสำคัญ และยังมีมวลสารอื่นๆ อีกที่ทางผู้ที่มีจิตนะครับ นั้นช่วยกันมอบให้นะครับ ในการสร้างพระผงพุทโธน้อยตรงนี้นะครับ สาเหตุที่เรามีพุทธาภิเษกที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ เจ้า ต้องย้อนประวัติว่าคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ เจ้า ท่านเคยมาพำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถึงในช่วงไฮไลท์นะครับ ก็คือช่วง 6 โมงเย็นนะครับ จะเป็นพิธีสวดส่งนพเคราะห์แบบล้านนา เพื่อเป็นการปัดเป่าขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆ เจ้า นะครับ เป็นการเสริม สิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ
เจ้า อันนี้ไปได้ตั้งแต่กี่โมงเจ้า
ตั้งแต่ 5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะเจ้า
นะครับ จริงๆ ถ้าไปเร็วกว่านั้นก็ดีนะครับ จับจองที่นั่งอะไรให้เรียบร้อยครับ
เจ้า
ไปก่อน ได้ที่นั่งก่อน อยู่จนเย็นก็จะมีของดีแจกอีก
ครับผม แล้วก็ยังมีเรียกว่ามีอะไรนะ มีออกโรงทานด้วยนะครับ
เจ้า
ครับผม
ก็จะมีผู้มีจิตศรัทธา
ครับ
ช่วยกั๋นออกโรงทานตี้นั่นนะเจ้า
ครับผม
ถัดมาโครงการ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ เจ้า ว่าในพิธีนะครับซึ่งเราได้รับความเมตตาจากพระภาวนาจารย์นะครับ
เจ้า
ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในระดับประเทศนะครับ เก้ารูปนะครับ ที่มานะครับ ก็มาเมตตาก็มีท่านครูบาดวงจันทร์ วัดมะกับตองนะครับ ที่สันป่าตอง ครูบาคำฟั่น วัดกอโชคครับ ครูบาจันทิพย์นะครับ วัดม่วงมาใต้นะครับ แล้วก็ครูบาจันตะรังสี วัดกู่เต้า
เจ้า
ครับ ครูบาจง วัดศรีสว่าง อำเภอหางดงครับ แล้วก็ท่านครูบากฤษดา วัดสันพระเจ้าแดงบ้านธิลำพูน
เจ้า
พระอาจารย์พยุงศักดิ์ วัดป่าแดด
เจ้า
รวมถึงท่านครูบาศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดกู่เสือ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ ก็คือครูบาคิว วัดห้วยม่วงใหม่
เจ้าโอ้
นะครับ
ก็ถือว่าถ้ามาวันนี้นี่
ก็ค่อนข้างครบ
ครบเลยนะเจ้าใครที่อยากเจอท่านเกจิอาจารย์ต่างๆ
ครับผม
ใช่ ที่อาจจะบ่ได้มารวมตั๋วกั๋นง่ายๆ แบบนี้นะเจ้า
ครับผม
ก็เชิญชวนไปได้เนาะ แถมเรื่องโครงการเจ้าตี้ว่าเหมือนเปิ้นฮ้องโครงการจิตตภาวนาก็คืออะหยังเจ้า
ครับ จริงๆ ก็คือโครงการปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งระยะเวลาก็ประมาณ 8 วันนะครับ ซึ่งจริงๆ เราจัดต่อเนื่องมา หยุดไปช่วงโควิด จริงๆ เราจัดต่อเนื่องมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ครับผม
ก็คือใผสามารถเข้าไปร่วมโครงการสมัครจะใดพ่อง
จริงๆ ผู้มีศรัทธานะครับ สามารถสมัครเข้าไปได้ร่วมได้เลยนะครับ เจ้า ซึ่งแต่ตรงเนี้ยต้องเรียนว่ามีจำนวนจำกัดครับ ด้วยสถานที่เอง ด้วยท่านพระอาจารย์นะครับ ที่มา เจ้า เมตตาเอง ท่านก็ เพราะว่าต้องมีการดูนะครับ มีการปิดวาจา ต้องมีการสอบอารมณ์นะครับ ต่างๆ
คล้ายๆ ไปปฏิบัติธรรม
อันนี้คือจริงๆ ปฏิบัติธรรมเลยครับ
ก็คืออยู่หั้นตั้งแต่ 12 ถึง
12 ถึง ใช่ครับ
8 กันยายน
ครับผม
ก็คือ
ครับผม
โครงการนี้ต้องมีเวลาหื้อเนาะ แล้วก็ตั้งใจ๋ฮักแต๊ๆ ต๋อนนี้เต็มหรือยังเจ้า ถ้าจะสมัคร
จริงๆ ตอนเนี้ยเรียกว่าเต็มแล้วครับ เต็มแล้วนะครับ แต่เพียงแต่คือก็ต้องเป็นเหมือน waiting list ไว้
เจ้า
ครับผม
อ๋อ ถ้าใครสนใจก็อาจจะ
ครับ
รอคนสละสิทธิ์อย่างนี้ไป
ครับผม
นะเจ้า แถมเรื่องโครงการตี้เซียนพระรอคอย เรื่องของ ก๋านจัดเรื่องของนิทรรศการประกวด
พระเครื่องพระบูชาครับ
เจ้า มีกิจกรรมอะหยังในงานพ่องเจ้า
ปีนี้ค่อนข้างจัดยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าจัดที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะครับ ซึ่งถามว่าด้วยสถานที่เองนะครับ ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ แล้วก็ด้วยต้องเรียนอย่างนี้ว่าทุกๆ ปีเองเนี่ยนะครับ งานใหญ่ที่จัดงานประกวดพระเครื่องพระบูชาเนี่ยนะครับ มีเรียกว่ามีเซียนพระ แล้วก็มีผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามาร่วมงานจากทั้งต่างจังหวัดเองนะครับ มาเชียงใหม่ผมว่าปีหนึ่งก็ประมาณ 4-5 พันคนนะครับ ที่มาร่วมงาน เพราะฉะนั้นเองเม็ดเงินที่เรียกว่าก็เป็นกอบเป็นกำในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้เองนะครับ อย่างโรงแรมเองก็จองกัน ผมว่า 500-600 ห้องเกินไปแล้วนะครับ
เจ้า
มากกว่านั้นแล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงรถเช่าต่างๆ นะครับ และยังไม่ต้องพูดถึงในเรื่องร้านอาหาร
เจ้า อย่างรอบนี้มีพระสำคัญตี้เปิ้นฮ้องว่าหยังก็เบญจภาคี
จริงๆ คือก็ปกติในการประกวดพระเครื่องพระบูชา เขาก็แยกประเภทอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคี เหรียญ พระนิยม พระผง พระดินนะครับ
มีมาอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ มีประเภทต่างๆ นะครับ เป็นเรียกว่าหลายร้อยรายการครับ
เจ้า และแหมนึ่งกิจกรรมวัดพระธาตุดอยคำ สืบชะตาหลวง
สืบชะตาหลวงนะครับ สืบชะตาหลวงด้วยเราทุกอย่างเนี่ยเราวางในรายละเอียดมาหมดนะครับ ตั้งแต่แรกว่าวันที่ 9 เองเนี่ยเป็นการเรียกว่าปัดเป่าสะเดาะเคราะห์นะครับ ไล่ตั้งแต่ 7 ก็เป็นการเรียกว่าปัดเป่าสะเดาะเคราะห์นะครับ แล้วพอมาถึงการจบนะครับ ก็คือต้องเสริมมงคลให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานแล้วนะครับ ก็คือเป็นการสืบชะตาหลวง เสริมมงคลให้กับทุกๆ ท่านครับ
ปิดท้าย
ปิดท้ายครับ
เจ้า
ให้เหมือนให้แบบเสริมขึ้นไปครับ
เจ้า
แล้วก็เดี๋ยวเสริมนิดนึงครับ วันที่ 27 เนี่ยอยากให้แบบท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับ ที่จะขึ้นไปวัดธาตุดอยคำเนี่ย ก็อยากให้รีบเดินทางไปนิดนึงนะครับ ในช่วง 4 โมงเย็นเนี่ย และ 5 โมงเย็นเนาะ
4 โมงครับ
เราจะมีรถบริการนะครับ เป็นรถแดงที่จะพาขึ้นไปที่พระธาตุ เพราะว่าเรื่องจากสถานที่จอดรถค่อนข้างน้อยนิดนึง แล้วก็เราจะใช้บริเวณหน้าองค์ท้าวเวส
ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นสถานที่จัดสถานที่บูชาเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ วางแผนล่วงหน้ากันนิดนึงในการเดินทางครับ
อย่างผู้ตี้บ่ชำนาญทางอี้ก็นั่งรถ
คือจริงๆ จอดไว้ข้างล่าง ด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างเลย แล้วก็เรามีรถแดงรับส่งนะครับ รวมถึงพอหลังเสร็จพิธีนะครับ ก็เสริมความเป็นสิริมงคล ก็คือได้รับพระที่พุทธาภิเษกมา ก็คือพระพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือน
โอ้ น่าสนใจ
นะครับ ขนาด สำหรับทุกท่านครับ
เจ้า อย่างท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเจียงใหม่ กึ๊ดว่าทั้งหมดทั้งมวลตี้เฮาจะจัดเนี่ย จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนเจ้า
ผมว่าถ้าดูจากการที่คนจะเดินทางเข้ามาเนี่ย ก็น่าจะเดือนนี้ สำหรับโครงการนี้ก็จะตีว่าประมาณเกือบ 20,000 คน
เจ้า
นะครับ แล้วก็จะมีรายได้เข้ามาสักประมาณ 2-3 ล้านบาทในทางตรงนะครับทางอ้อมเนี่ยก็น่าจะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจร้านค้าร้านอาหารของฝากนะครับ ก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วยให้ ในช่วงเดือนกันยาซึ่งเป็นเดือนที่เรามักจะประสบปัญหาด้านการท่องเที่ยวว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยเนี่ยก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้เกิด การเดินทางสัญจรนะครับทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยเองนะครับคนในพื้นที่เองแล้วก็ชาวต่างชาติเองเนี่ยผมว่าก็น่าจะได้เข้ามาชมแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าในเรื่องของการตักบาตรช่วงสายๆในเรื่องของการทำบุญเข้าวัดเข้าวาแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นพิธีต่างๆเนี่ยผมว่าก็จะเกิดการแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่นะครับ ให้ผู้คนทั่วทั้งโลกได้เห็นว่าเชียงใหม่เรามีความพร้อมในเรื่องนี้ครับ
จริงต่างชาติเขาก็ชอบเนาะ
ชอบใช่ครับ
เรื่องของ
จริงๆเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆต่าง <coughs> คือกลุ่มที่เข้ามานะครับไม่ว่าเป็นทั้งคนไทยนะครับแล้วก็ เป็นทั้งต่างชาตินะครับอย่างคนไทยก็มาจากทั่วประเทศนะครับแล้วก็ต่างชาติก็มี ที่สนใจที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็พอสมควรครับ
เจ้าสุดท้ายนี้อยากให้เชิญชวนเจ้าประชาชนชาวไทยต่างชาติตัวให้มาแอวกิจกรรมนี้เจ้าเริ่มต้นที่ท่าน
อ๋อได้ครับก็นะครับในเดือนมงคลนะครับเดือน9เดือนกันยาก็ มูมันของชาวเชียงใหม่เรายินดีนะครับและอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ทุกๆท่านที่มีความเชื่อความศรัทธานะครับอยากให้มาลองนะครับลองขึ้นมาเหนือนะครับที่เชียงใหม่เพื่อจะมารับสิ่งที่เหนือกลับไปแล้วก็ความเป็นมงคลที่สำคัญในแต่ละงานเนี่ยก็อาจจะได้รับ วัตถุมงคลนะครับเพื่อเป็น เสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านด้วยนะครับในกิจกรรมเนี่ยผมเชื่อว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับทั้งสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวทั้งจังหวัดแล้วก็ภาคีเครือข่ายเราเนี่ยเตรียมความพร้อมต้อนรับทุกท่านแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับเดือนมูมันแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกัน
ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจไหนพ่องเจ้า
จริงๆสามารถติดตามรายละเอียดนะครับได้ที่เพจของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับและตลอดจนเบอร์โทรนะครับขออนุญาตฝากไว้ 084 365 4744 ครับ
เจ้าวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนักๆเลยนะเจ้าที่ได้มาเล่ารายละเอียด9กิจกรรมนี้ให้เราฟังขอบคุณนักๆเจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมเจ้าช่วงนี้ยั้งกันสักกรรมเดี๋ยวช่วงหน้าไปตรวจสอบสภาพอากาศกันเจ้า
อัปเดตอัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ภาคเหนือ